การสู้รบกันระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในทางทิศเหนือของอิสราเอลยังคงดำเนินต่อไปครับ แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าเมื่อวานนี้ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบสี่ กองทัพอากาศอิสราเอลได้ปฏิบัติการตั้งแต่เช้าเลยครับในการโต้ตอบกลับไปยังกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ที่มีฐานที่มั่นอยู่ในทางตอนใต้ของเลบานอน หลังจากที่กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ยิงมิสไซล์และจรวดเข้าใส่หมู่บ้านต่างๆในทางทิศเหนือของอิสราเอล จำนวน สองร้อยห้า ลูก ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอล Iron Dome ได้ทำการสกัดกั้นจำนวนหนึ่งในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ดังนั้นในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบสี่ เมื่อวานนี้ครับ กองทัพอากาศอิสราเอลได้ทำการโต้ตอบครั้งใหญ่ ยิงโจมตีเข้าใส่ฐานของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ที่กระจัดกระจายอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนกองทัพอากาศอิสราเอลได้ทำการโจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ มากกว่า สามร้อย ครั้ง แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าที่หมู่บ้านเบกาในเลบานอนนั้นเป็นจุดที่กองทัพอิสราเอลได้ทำการโจมตีมากที่สุด คาดว่าพื้นที่ปฏิบัติการของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในหมู่บ้านดังกล่าวคงจะมีอยู่หลายจุดดังนั้นกองทัพอากาศอิสราเอลจึงได้เข้าทำการโจมตีหลายจุดในหมู่บ้านเบกา นอกจากนี้กองทัพอิสราเอลยังได้ทำการโจมตีทางอากาศเข้าใส่ ในพื้นที่ฮูมินอันฟัก นาบาติเย ไทระ อาคูม ไซดอน ไบรกา เอลิเยคิม เอนาตา เอเช นี่คือพื้นที่หมู่บ้านที่มีการระบุเอาไว้ว่าเป็นพื้นที่ที่ กองทัพอากาศอิสราเอลได้เข้าทำการโจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ครับจะสังเกตเห็นได้ว่าบางอาคารภายในเมืองเหล่านี้มีการระเบิดอย่างต่อเนื่องหลังจากที่กองทัพอากาศอิสราเอลได้ทำการโจมตีเข้าใส่ครับคาดว่าคงจะเป็นสถานที่ที่มีการเก็บอาวุธชนิดต่างๆเอาไว้ หลังจากการโจมตีดังกล่าวกระทรวงสาธารณสุขของเลบานอนได้ออกมาประกาศว่ามีผู้เสียชีวิต สามร้อยยี่สิบห้า รายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย รายก็เป็นการโต้ตอบกันไปโต้ตอบกันมาครับแต่ว่าครั้งนี้พื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนที่เป็นฐานที่มั่นของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์นั้น ดูเหมือนว่าจะถูกกองทัพอิสราเอลกองทัพอากาศอิสราเอลเข้าทำการโจมตีมากที่สุดมากกว่า สามร้อย ครั้งเลยทีเดียวครับ นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในทางตอนใต้ของเลบานอน กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ยังคงยิงมิสไซล์และจรวดเข้ามาใส่หมู่บ้านทางตอนเหนือของอิสราเอลอย่างต่อเนื่องครับส่วนกองทัพอิสราเอลก็ได้ทำการโต้ตอบกลับไปทุกๆครั้งที่มีการสำรวจตรวจค้นพบว่ามีความเคลื่อนไหวของสมาชิกกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ ตรงนี้เองแอดมินคิดว่ากองทัพอิสราเอลก็คงจะมีสายลับหรือว่าหน่วยสอดแนมในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอน จึงได้มีการทราบว่ามีความเคลื่อนไหวของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในพื้นที่ดังกล่าว และนอกจากนี้การใช้โดรนบินสำรวจหรือว่า ระบบสอดแนมต่างๆของอิสราเอลนั้นก็คงจะสามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ ในพื้นที่หมู่บ้านต่างๆทางตอนใต้ของเลบานอนครับก่อนหน้านี้ไม่กี่วันอิสราเอลก็ได้มีการประกาศว่าจะมีการปฏิบัติการพื้นที่ทางภาคเหนือมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการส่งกำลังพลทั้งยุทโธปกรณ์ทางทหารเข้าไปในพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอล ซึ่งต่อไปนี้พื้นที่ปฏิบัติการทางภาคเหนือนั้นทางอิสราเอลเรียกว่าเฟสใหม่แห่งสงคราม ในช่วงที่ผ่านมากองทัพอิสราเอลจะทำการยิงโต้ตอบกลับไปยังฐานที่มั่นของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์และมีการค้นพบอย่างง่าย จากการที่ อิสราเอลได้มองเห็นว่า จรวดหรือว่ามิสไซล์ถูกปล่อยออกจากที่ใดที่นั่นคือฐานของเฮชบอลเลาะห์ครับ ไม่ว่าจะเป็นฐานใต้ดินฐานใต้ดินหมายถึงฐานที่โผล่ออกมาจากดินเพียงเล็กน้อยแต่ว่ามีรูอุโมงค์อยู่ใต้ดิน แต่ในช่วงที่ผ่านมาสิ่งที่ทำให้ทหารอิสราเอลได้มีการค้นพบฐานที่มั่นของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์นั้นก็คือจะสังเกตจาก จุดที่กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ได้ปล่อยมิสไซล์หรือว่า ปล่อยจรวดออกจากฐานในที่ตรงนั้น เมื่อจรวดหรือมิสไซล์พุ่งทะยานเข้าไปยังดินแดนอิสราเอล ทหารอิสราเอลก็จะรู้ได้ครับว่าจรวดถูกปล่อยออกจากจุดใด ดังนั้นการโต้ตอบก็เกิดขึ้นทันทีหลังจากที่จรวดพุ่งทะยานออกจากฐานพุ่งตรงไปยังอิสราเอล การโจมตีโต้ตอบกลับไปจากอิสราเอล มีทั้งการโจมตีโต้ตอบกลับไปยังฐานปล่อยจรวดที่ได้ปล่อยจรวดเข้าทำการโจมตีอิสราเอลแล้ว และอิสราเอลได้เข้าทำการโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ ในขณะที่ยังไม่ได้โจมตีเข้าใส่อิสราเอลด้วยครับคือกำลังมีการเตรียมความพร้อมที่จะโจมตีอิสราเอล ดังนั้นเมื่ออิสราเอลได้มีการค้นพบก็ดำเนินการโจมตีเข้าใส่ก่อนเลยครับ แต่ว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมากลุ่มเฮชบอลเลาะห์ได้ปฏิบัติการยิงจรวดและมิสไซล์เข้าใส่อิสราเอลสองร้อยห้าลูกนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้กองทัพอากาศอิสราเอลได้ดำเนินการปฏิบัติการโจมตีโต้ตอบกลับไปยังฐานที่มั่นของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ ฐานที่มั่นของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์นั้นมีกระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนแอดมินคิดว่าถ้าฐานที่มั่นของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์มีกระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่ตลอดแนวชายแดนอิสราเอลเลบานอนนั่นก็หมายความว่า ตลอดพื้นที่แนวชายแดนฝั่งอิสราเอลก็คงจะมีโอกาสที่จะถูกกลุ่มเฮชบอลเลาะห์เข้าทำการโจมตีอย่างต่อเนื่องครับ สำหรับกลุ่มเฮชบอลเลาะห์นั้น หลังจากที่กลุ่มฮามาสได้เข้าทำการโจมตีอิสราเอลในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ก็ออกมาประกาศที่จะสนับสนุนกลุ่มฮามาสที่ปฏิบัติการในพื้นที่ฉนวนกาซาครับ กลุ่มเฮชบอลเลาะห์เป็นแนวร่วมของกลุ่มฮามาส ในฉนวนกาซา ดังนั้นการที่กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ได้ออกมาทำการโจมตีอิสราเอลนั้นเป็นการประกาศจุดยืนในการเคียงข้างกลุ่มฮามาส ซึ่งเวลานี้ในฉนวนกาซานั้นการสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไปครับ แต่ว่าพื้นที่การสู้รบเฟสใหม่ ในพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอลนั้นดูเหมือนว่ามันก็คงจะเป็นเฟสใหม่จริงๆครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ อิสราเอลได้ทำการโจมตีทางอากาศเข้าใส่พื้นที่ต่างๆ ในทางตอนใต้ของเลบานอนซึ่งเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ เป็นการโจมตีโต้ตอบครั้งใหญ่จากอิสราเอลครับ ถามว่าขีดความสามารถในการโจมตีอิสราเอลโดยกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ที่มีฐานที่มั่น ในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนนั้นมีมากเพียงใด แอดมินคิดว่ากลุ่มเฮชบอลเลาะห์ก็คงจะมีอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ เช่นจรวดและมิสไซล์ใช้ในการโจมตีอิสราเอลอย่างต่อเนื่องครับ ก็คงจะมีฐานการผลิตหรือว่าเป็นการผลิตเองคล้ายๆกับกลุ่มฮามาสที่ได้มีการผลิต จรวดต่อต้านรถถังหรือว่า จรวดที่ใช้ในการโจมตีกองทัพอิสราเอล ในช่วงที่ผ่านมาแหล่งข่าวในอิสราเอลได้รายงานว่ากลุ่มเฮชบอลเลาะห์มักจะใช้มิสไซล์รวมทั้งขีปนาวุธต่อต้านรถถังยิงโจมตีออกมาจากฝั่งตอนใต้ของเลบานอนเข้าใส่อิสราเอลและขีปนาวุธต่อต้านรถถังของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ที่ยิงโจมตีเข้าใส่อิสราเอลนั้นเคยได้สร้างความเสียหายให้กับอาคารต่างๆของอิสราเอลที่อยู่ในทางทิศเหนืออย่างต่อเนื่อง รวมทั้งการโจมตีเข้าใส่พื้นที่ทางทหารของอิสราเอลด้วย ดังนั้นเวลานี้กองทัพอิสราเอลเมื่อได้ออกมาประกาศว่านี่จะเป็นเฟสใหม่แห่งสงครามก็คงจะเป็นไปตามนั้นครับดูจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในเวลานี้การสู้รบจะจบลงเมื่อใดไม่มีใครรู้ครับรู้แต่ว่าตอนนี้การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไป ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ